ตัว Big Fish 105 แล้วก็ Big Fish 120 จะอยู่ในคลาสที่เป็นเรือตกปลาทั้งคู่ เรือทั้งคู่เป็นดีไซน์แบบ High ค่อนข้างไปทาง Mid to High Volume นะครับตัวโครงสร้างเนี่ยวัสดุจริงๆแล้วเป็นระบบ Roto Molding นะครับ เป็นพลาสติกโพลีเอทิลีนนะครับ ที่เห็นสีสันอยู่บนเนื้อต่างๆ เป็นลายพรางนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าลาย Desert Camo นะครับก็จะไม่มีการพ่นสีใดๆนะครับ การขึ้นรูปตัวนี้เป็นการขึ้นรูปแบบชิ้นเดียวไร้รอยต่อ อุปกรณ์ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยแม่พิมพ์ก็ต้องเป็น ชิ้นใหญ่เท่านี้เลยนะครับ ส่วนตัวกราฟิกอะไรต่างๆ นี่ก็จะเป็นตัวนำเข้านะครับ เป็นวัสดุที่สามารถ เรียกว่า Mold in Graphic ก็คือจะ heat แล้วก็หลอมขึ้นมาติดพร้อมกับตัวเรือเลย เพราะนั้นก็คงทนเช่นกันสีสันก็จะสวยงามตลอดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมือจับนะครับที่เขาเรียก Mold in Handle ก็คือหมุนขึ้นรูปมาเป็นโครงสร้างเดียวกับตัวเรือ ไม่ใช่การตัดต่อใดๆนะครับส่วนเบ้าที่เห็นสองข้างนี้จริงๆแล้วอ่ะเป็นเบ้าที่เขาเรียกว่า rod tip holder ก็คือตัวปลายคันเบ็ดก็เราก็จะเวลาเรานั่งนะครับเราก็จะสอดตัวคันเบ็ดผ่านรางแล้วก็มาอยู่ใต้นี้ การเวลาเราพายเข้าไปในพื้นที่พงรกนะครับหรือกิ่งไม้กิ่งอะไร ตัวปลายคันเบ็ดจะไม่ไปเกี่ยวเสียหาย ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นสายรัดสัมภาระ ซึ่งถ้ามีของไม่ว่าจะเป็น dry bag หรือจะใส่ตัว fish bag นะครับวิธี secure เราก็แนะนำให้เป็นแบบนี้ พอเราล็อกเสร็จแล้วไม่ว่าจะพลาดพลั้งคว่ำหรืออะไรยังไง ของยังปลอดภัยอยู่นะครับ ฟีเจอร์ถัดมานะครับเมื่อกี้ที่เห็นร่องนี้ก็คือที่ตัวผ่านคันเบ็ดนะครับ ตัวนี้เป็น sonar port sonar port เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับกรณีที่เปิดปิดก็เป็น latch แบบนี้ เปิดสองข้างนะครับ ในกล่องนี้ถ้าใช้เดิมๆของเขาแบบนี้ก็ เป็นลักษณะแค่กล่องใส่ของครับจะใส่เป็นพวก tackle box กองเหยื่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดต้องการจะอัปเกรด เราก็จะสามารถใส่ตัวแบตเตอรี่เข้าไปในนี้นะครับแล้วก็จะมีจุกเป็นจุกโฟมกันน้ำ สามารถที่จะโผล่ wiring อ้อมสายนะครับสายก็จะวิ่งผ่านตัวนี้มา เราก็สามารถที่จะเมาส์ตัวฐานจับจอนะครับแล้วก็จะขึ้นด้วยจอตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเปิดปุ๊บก็อยู่ใน unit เดียวกันข้อดีก็คือว่าคุณไม่ต้องติดตัว sounder อันมีค่าของคุณเนี่ยทิ้งไว้กับเรือนะครับเราก็ดีไซน์ให้ตัวกล่องตัวนี้สามารถถอดได้นะครับซึ่งวิธีถอดก็คือ เนี่ยครับมันจะมีระบบล็อกอยู่ ถึงเวลาดึงสายบีบ พอยกขึ้นมาเสร็จแล้วตัวกล่องเนี้ยสังเกตว่า ด้านใต้เนี่ยเขาจะทะลุลงไป ในตัวเรือ ตัวนี้ก็คือตัวติดตัวหัวแร่นะครับที่จะไว้เป็นตัวสแกนอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นเราก็จะจบโดยการกล่องนี้กลายเป็นกล่องที่ complete หมด ทั้งหน้าจอแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวสแกน